เป็นไดมันมันต่างกันยังไงครับต่างกันยังไงนะครับ
แท้ของแท้ โบน้อย
ดัง
ลูกเบียดมันใหญ่กว่าเก่าครับ เสียงกลางคม
หนึ่ง หนึ่งลูกเบสใหญ่กว่าเก่า
ครับ
สะเทือนแท้สะเทือนแท้มัน
สองเสียงกลางคมขึ้น
คม
อ่า
ครับ
บ่บ่หนวกหูกันบ่ครับ
บ่บ่บ่
แม่นครับฟังฟังง่าย
อ่า
ฟังง่าย
ครับ
เอ้ย
แห้งอีหลีว่ะบัดนี้
ดังโอ้ยหัวสั้นนี่เบสดังแห้งเลย เห็นว่าบ่กล้าเปิดต่อเลยนี่ดังแห้งดีครับคันนี้
ใส่ เขาทำเพื่อเงาคำน้องก็จะเอา ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสาทุกคำทุกเช้าพอรักพี่ก็ยอม
โอ้เป็นหัวสั้นวะเป็นได้พี่เป็นได้เป็นได้ หัวสั้นเลยเนี่ย
ยอดครับ ยอดแล้ว ยอดเลย ยอดครับ ใช่เอาได้อยู่บ่ครับหกสี่
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้เข้าสี่ไหม
เดี๋ยวเขาเขาเขาอยากคุม คุมลำโพงก่อน
ครับ
อ่า ตู้ยก คนละหมองดอกคนละหมอง ไอ อันนี้เป็นแอมแท่นเดียวกันป่ะครับกลางๆสองแท่น
บอกครับ แอมมันจะมี แอมสี่ตัวตัวหนึ่งครับแปดดอกลงศูนย์จุดห้า
โดนศูนย์จุดห้า
อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งแล้วก็นี่ตัวหนึ่งสี่ตัวเบียด
อ๋อ
กลางกับสองตัว
กลางกลางที่อยู่ในหลุมป่ะครับ
แม่นครับกลาง
กลางอยู่ในหลุมอันนี้ก็
อันนี้ที่มีห้อน ห้อนที่เหลือก็เป็นแหลมหมดเลย
ฮอน อันนี้เป็นมิโลหรือเบส
เบสครับ
เป็นเป็น
เบสนะ
เป็นเบียดเลยเนาะเป็น
อืมเป็นเบส
เป็นเบส
sub bass เลยครับ
เป็นเบสลึกๆเข้าเนี่ยเนาะ
ให้พี่ฟังเสียงเบิ่งก่อนก็ได้เลยจัง
เอาเปิดเบิ้งก็ได้ครับ
มันจะรู้เรื่องนะ
โอ้ยบรรยากาศเออ
ฮัลโหล
โหลครับ
ครับอันจัดรถโทรโทรครับเนี่ย
แม่นครับ
อัน หมอดึงไฟนี่สามสิบแอมป์มีบ่ครับ
มีอยู่ครับ
ของอัน นั่นก็ รังสรรค์นี่ยังก็
คมสัน แม่นครับ
รังสรรค์น่ะ
ตอนนี้ อันเก่าเฮาแปลง อันนี้ไอเฮ็ดสมมุติเป็นเบสจังซี่บ่นี่เป็นกลางเป็นแหลมจังซี่เนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
อ๋อมันบ่มีคอร์ดเนาะ
ครับ จะเอาเอาเอาตัวนี้ตัดเอาเอาปีตัด
อันนี้ก็เป็นปี อันอันนี้ก็มาแต่งเสียงอีกเทื่อ
แม่นครับ
จะออกจากนี้เขามานี่
ครับ
อันนี้ก็แต่งเสียงแต่ละอย่าง
ตัว ตัวตัวนี้ใส่ใส่แค่อาศัยย่างคุม
อ๋อ
แต่
อืม
ถ้าที่ถอดออกไปเลยแล้วจะใส่คอดตัวเดียว
ครับ บัดนี้สายมันเป็นจังไดเนี่ย อ๋อ มันก็สิ เอาได้ได้ อ๋อนี่เป็นตัวผู้ แม่นบ่ครับหรือตัวเมีย
ครับ เป็น เอ เอ็กซ์ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ ของผมต้องเป็น
มันเป็นตัวเมียบ่
อ่าต้องเป็นตัวเมีย มีป่ะ
โอ้จะหาซื้อยากเลยครับเจ้านี่
โอ้
<laughs>
เป็นตัวเมียตัวผู้เขาก็ไปถอดจากเสีย
บัดนี้เตี้ยสิได้ใช้เราต้องใช้เบียดสามช่อง สองช่องก็ได้ หนึ่งอยู่กลาง
ครับ
สองอยู่ อยู่ชุดขอบชุดข้าง ครับเพราะว่าดอกมันอยู่เหลื่อมกันหน่อยหนึ่งบัดนี้ เสียงกลางก็ ช่องหนึ่ง จะลิงก์กันก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ฮ้อนแล้วก็แหลม ครับ แต่
เอาเอาสายนี่มาได้บ่ได้ป่ะแจ๊ค
ไม่ใช่เชื่อมให้เราใหม่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่เชื่อมให้เราใหม่
ของเรามันมาสายไปไสซะ
เราก็
มันเป็นสายตัว
บ่บ่อยากเอาผ่านอันนี้ไหมครับ
บ่อันนี้ผมเอาออกหมดเลยเลยครับ
ให้พี่ต่อแค่ตัวนี้
นี่เอาเอา
อ่า
สองตัวนี้
ตัวนี้เขามิกเลย
แล้วให้ไล่เสียงให้ใหม่นะครับ
อ่า อ่า
ผมผมสิบ่ใส่ปีตัดแล้ววันนี้
ครับ
ตะกี้ว่าใส่ปีตัดเอา
ก็สิได้เอา อันนี้แล้วเฮ็ดแจ็คแล้วไอ้ปิดก่อนก็ได้
ถอดเบิด พี่แอมหน่อย
ปิดแอมป์ก่อน ว่าไอ้เฮ็ดเบิดหลายบ่ครับ
เบิดหลายอยู่ครับนี่
กระซิบแน่กระซิบนะ ประมาณก็ได้รับเฮ็ดมันบ่นี่
บ่ค่อยรับมักครับ
มักก็ซื้อเฮ็ด
เบิด
รถก็รถใหม่เด้นี่
เบิดหลายแล้วครับ อันนี้มันเป็นเบสแต่มันโมเมนต์มิโล
อ๋ออ่าไอ้ผ้า
รีวิวได้โอกาสบ่ได้หูจัก
ผ้า ผ้าเบิ่งรถนะครับ
ครับผม
ไอ้ อันนี้ดอก ดอกลำโพง
ดอกลำโพง
เป็นเป็นดอกรถยนต์หรือดอกกลางแจ้งอันที่เราใส่นะครับ
เป็นดอก กลางแจ้งครับแต่เป็นสิบสองนิ้ว
ดอกกลางแจ้งได้เป็นสิบสองนิ้ว
กึ่งกึ่ง
กลางแจ้ง
กึ่งกลางแจ้งกึ่งรถยนต์
กึ่งกลางแจ้ง มันมันใส่ไว้ใหญ่ปานใดหรือจั่งใดนี่ครับ มันแม่เหล็กมันใหญ่ปานใดมันมันมันใหญ่กว่าปกติแม่นบ่ครับ
ไว้สี่ครับพันนอกพันใน
ไว้สี่นิ้ว
สไปเดอร์มันสูง
แต่ว่าสไปเดอร์แดมแข็งครับ
แน่มมันแข็งแล้วสูงกว่า
สไปเดอร์แข็ง
ครับ
ครับแล้วก็สูง
แม่เล็ก
ให้มันซักได้หลายกว่า
อ๋อมันมันชักได้ลึกกว่ากัน
แม่น
กดเบิ่งครับ กดเบิ่งอะไร
เออ มันจะแข็งกว่าป่ะ
ครับแม่นบ่
เออแม่นเว้ย
สองร้อยยี่สองก้อน
สองร้อยยี่สองก้อนครับแม่เล็ก
แม่แม่เหล็กสองก้อน ไว้สี่นิ้ว จังเพราะว่าเปิดมาหันต่ำชุนคางเก่งนะเออ วันนี้ดอกมื้อนี้มันเขาเอามาเฮ็ดเบสโดยเฉพาะเนาะครับ
ครับสั่งของลำโพงของโรงอันโรงงาน
เออ
ลองเทสเบิ่งอ่ะ
สั่งเขาประกอบไปเลย
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไว้ไว้น้อยลง
อันนี้ไว้ อันนี้ก็ไว้
ไว้สี่ด้วยกัน
ไว้สี่แต่ว่า
เล็กก้อนเดียวเสียงกลาง
ไม่ได้ก้อนเดียว
อ๋อแต่แม่เหล็กน้อยลง
ครับผม
ก้อนเดียว
แต่ว่าเหตุให้เขาแดมแข็งกว่าตัวเก่านี่จุดเก่าที่เคยเอามาใส่มันจะอ่อนกว่า
เออ อ๋อ อ๋อ แต่พ่อมันมันมันเฮ็ดได้ลึกเนาะเสียงอะ
มันดังปกปง
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็น
มันเป็นของรถยนต์เหรอ
เป็นแรม แรมของพีครับ
เดี๋ยวมันเป็นแรม
นี่ฮอน
อ่า
อันนี้กระแรมหมดเลย
อันนี้ฮอน
ครับฮอนสองตัว
อันนี้แหลม
ครับ
มันต่างกันยังไงพี่
เสียงคนนะครับเสียงคนร้องไม่คมกว่าเลยเอาฮอนมาใส่น้ำ
อ๋อ อ๋อ
ตามสูตรคนเก่าเขาเห็ดมา
อ่า อ่ะอันนี้กับว่าเป็นแหลมบ่
แรมครับ
<laughs> คือว่าใส่แบบนี้มันมันเสียงต่างกันบ่ จากที่เราฟังเบิ่ง
มันมันไปเอาอันนี้คือเอา ของ
อันนี้ออกออกทางก็บ่
ถ้าชื่อว่าไหนมันเอาไอ้ตัวของรถเก่ามาใส่นะครับให้ประหยัดงบประหยัดงบ
อ๋อ อ๋อ ใส่ของเก่า
ครับแปลงเอามาใหม่
อ่า นี่ก็ทั้งหมดจักดอกวะถ้าได้นับเลยครับ
สามสิบสอง
เบสสามสิบสองดอก
รวมไปแล้วมั้ง
เขารวมรวมทั้งหมดเลย
เฮ้ยบอยเบียด
เบียดสามเบียดสามสิบสอง
เออเบียดสามสอง
เอ้เบสสามสิบสองเสียงกลางหก
กลางหก
เสียงฮอน เท่าไรนี่แปด
ฮอนฮอนสี่
เออสิบสอง ฮอนฮอนสี่แหลม ว่ามันกันหน้าตาคือกันเนาะ <laughs> ว่าอยากเข้าไปข้างหน้าดีกว่า
ไม่แซกไปเอาในตู้เด้
เออเรา ออนสแตนดาร์ดลูกหนัง
น่ะ เอาอันนี้นะครับบัดนี้
ครับผม
อันนี้เขาก็ แปลงเลยเนาะ แบตเตอรี่จะก่อนพี่
แบตเตอรี่ห้าก้อนครับ
โอ้หาก่อน
แต่ว่ามันเป็นของอันนี้ข้างในพร้อม
อ่า
แบตลิเธียม
แบตลิเธียมนี่
ครับผม
มันต่างกันยังไงครับข้างนอกกับข้างใน
ก็เอามาดันช่วยกันครับ
หมายหมายถึงมันมันทำงานเหมือนกัน
ครับคล้ายๆครับ
แต่ว่ามันจะน้อยกว่าซื่อๆแบตลิเธียมมันที่เขาใส่น้ำรถไฟฟ้าป่ะ
ครับผม
อืมอันนี้กับแบตเตอรี่
ครับแบตเตอรี่
เออเต็มอาญะเลย บึกหลาย เออ นี่ครับ มันนี่ power amp
ครับ
อันใดอันใดทำหน้าที่อิหยังครับ
อันนี้สี่ตัวนี้คือเบสครับ
อืม
ครับแท่นละแปดดอก
มันมี channel เดียวมันป่ะครับ
ครับเป็น เป็นโมโนอันซะแน่นเดียวครับ
อ๋อ อันนี้ก็กลางแหลมบ่
ครับ
มีแค่นี้
นี่กลางแหลม มีแค่นี้แหละครับ
อันใดอีก มีสอนไม่ใช่อีกบ่
โบนี่ในใต้บออีกตัวหนึงครับ
อ๋อ เขาเขาได้ต่อกับเครื่องเสียงในรถบ่
มันมี เอฟ เอ็ม ต่อได้ถ้าเป็นจูน เอาถ้าออกงานออกอย่างถ้าหมู่ไปนั่นก็ใช้ตัวนี้จูนหากัน
อ่า อ่ามัน มันมีหน้าที่หยังครับอันนี้
เป็น F เอฟ เอ็ม ครับ
เอฟ เอ็ม มันปล่อย
ครับ ปล่อยสัญญาณครับ
อ๋อปล่อยสัญญาณเป็นคลื่นวิทยุ
ครับ
อ๋อ
เชื่อมสองหัว อยู่บ่ได้
ปล่อยคลื่นวิทยุ นี่ไอ้ตัวอันนี้คือเจ้าของรถนะครับ อ่า นี่ครับประมาณนี้ไอ้ไอ้มาแนะนำอันนี้นะ
ตัวใด
เนี่ยไฮดรอลิกเนี่ยดำเนี่ย
ไอ้ไอ้ไฮดรอลิกของ สั่งไอ้ พี เอ ไหม ไทเอเอกเล่
ครับ
สั่งผมว่าผมมีชุดคิดเลย พวกนี้ แต่มาแค่มา ตัดเชื่อม พวกนี้เพิ่นกึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วมันเป็นชุดคิดมันเลย
อันนี้ก็มีแล้วแค่มา
แม่นครับเอามาขึ้นโค้งสิ
แผ่นนี้แมนป่ะครับ
แม่นครับ
แผ่นนี้กับแมนมานำชุดนี่
บ่บ่อันนี้ขึ้นเองครับ
อ๋อเห็นไหมมันแข็งขึ้นแม่นป่ะครับ
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้กันนี่เนาะ
อันนี้แปลงให้มันเป็นไฟยี่สิบสี่ให้มันแห้งกว่าเก่ามันหนักเลยครับตัวนี้ข้างหลังนี่มันสามตัน
อ๋อ เป็นตะหนักอยู่ จนหน้ารถเงื่องอ่ะ <laughs> แบตเตอรี่
เอา ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แบตดำไอ้นี่เป็นฐานไฟมัน
อันอันนี้แบตของ
แบบแบตแบตของดำยกดำอย่างเดียว
แบตของดำนี่ มันมันก็ใช้ตัวชาร์จเดียวกันบ่
ไอ้
หรือเขาชาร์จต่างหาก
บอไอ้นี่ไดไดมันสามลูกสามลูกแต่สองลูกนะชาร์จแบตเครื่องเสียงอีกลูกหนึ่งครับใส่รถบบไม่ได้เกี่ยวกับระบบไอ้ไอ้ไดรถเลย
อ๋อ อ๋อเครื่องเสียงคนละอย่าง
ครับเครื่องว่าง่ายกันคือชุดเครื่องเสียงก็เอามายกใส่ต่างหาก
อ๋อไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งนะ มันว่างไว้ยังไงฮึ
ที่ที่เพิ่มมานี่เป็นของเครื่องเสียง
อ๋อ
ครับไดลูกเดิมกับสำหรับเครื่องยนต์
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าผมเปิดเปิดปุ๊บมันจังชาร์จถ้าผมบ่เปิดมันก็บ่ชาร์จ
อ๋อ เออมึงรถรถครับ <laughs> คนมีตังค์นะครับมึงรถ เฮ้ยรถยางแพงมาเฮ็ด
ตะกี้ก็เล่นซับบล็อกนี่ละ
นี่ นะซับบ็อก ผมเคยอยากซื้ออยู่แต่บ่กล้าซื้อจักเทื่อว่ะผมย้านมัน มันบ่ดัง
พวกนี้ก็เป็น เอฟ เอ็ม เวลาเฮาแห่ หลายคัน
โอ้ปล่อยสัญญาณเป็นเป็น
ครับปล่อยสัญญาณ
เอฟ เอ็ม
พวกนี้ก็ครับแยกแยกทุกอย่างเลย
เออ คือบ่ต้องนั่งเลย อ่า
อันนี้ก็ครับ ไอเบสอย่างเดียว อันนี้ครับกลางกลางใส่ เอ บี เอ บี Formula X ครับ
อ่า บัดนี้ ถ้าเกิดเขาอยากได้เนี่ย เอาสมมุติเฮาเฮาจำแนกเป็นอย่างบ่
อะไรครับ
สมสมมุติ ขับกลางนี่มันราคาประมาณจักบาทครับประมาณก็ได้บ่ต้องเป๊ะก็ได้หาเด็กน้อยขึ้นหลังอยากเฮ็ด
ผม
หรือหรือพี่
อัน
ทุ่มเป็นชุดเลย
บอกได้ครับผมผมล่องไปเรื่อยไหม ผมไม่ได้แบบอันนั้นเฮ็ดเทื่อเดียวผมล่องล่องไปเรื่อยล่องไปเรื่อย
อ่า หมายถึงร่องเอออันนี้เขาท่าก็
ครับ แม่นครับ
คันบ่เข้าท่าก็เปลี่ยนออก
ครับเพื่อสิลงตัวเบิดหลายเบิด
อ๋อ ลองลองตัวไปเนี่ย
อันนี้บ่ยั่งเหลือแอม
อ่า
แอมมันต้อง
แอมมันเป็นหยังมันต้องแห้งกว่านี้
ไอ มันต้องแห้งกว่านี้มันดอกมันยังชักบ่สุดใช่ไหมครับ
อืมแต่แต่ว่าเสียงมันผ่าก่อน
บ่
แม่นบ่
มัน
ความรู้สึก
มันมันสิว่าแหน่มันมันคือดอกดอกมันยังบ่สุดแม่มันไปได้เกินครึ่งไปหน่อยหนึ่งมื้อนี้คือแอมมันบ่แห้งแอมมันเบิดก่อน
อ๋อ แอมหมดก่อน
ครับแอมเบิดก่อน
มันต้องแรงกว่านี้
แม่นครับ
<laughs> สิประมาณนี้ อันนี้เป็นแคปเนาะ อืม
เบิดหลายเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตแต่ละเทื่อนี่ก็โอ้
เบิด เอออ่าอายุแบตมันโดนบ่ครับ
ผม ถ้าตามใช้งานนะผมประมาณบ่เกินบ่เกินสองปีครับเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ปีกว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนเทื่อละเจ็ดลูกเจ็ดลูก
อ่า อ่าปีกว่าปีกว่านี่คือใช้งานหลายปานใด
ถ้าถ้าถ้าใช้งานนะใครอยู่ครับแต่ถ้าจอดนี่พัง
เอาเหรอ
ครับถ้าจอด
ถ้าบ่ค่อยเปิดนี่พัง
แม่นครับ มันต้องสตาร์ทชาร์จไว้อยู่ตลอด
อ่า ต้องเปิด ต้องเปิดเพลงบ่หรือเปิดแอมป์ซื่อ
บ่ เปิดชาร์จไฟแหละชาร์จไฟไว้เพลง
เปิดชาร์จชาร์จไฟเข้าซื่อ
ครับ เพลงบ่เปิดก็ได้
อ๋อ บัดนี้เฉลี่ยเฉลี่ยอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ
ต้องมี อืม อันนี้ก็พับ
แม่นครับ
พับได้อันนี้ก็ระบบ นี่ โอ้โห
มัน เบียดเบียดมันเป็นกึ่งกึ่งกลางกึ่งกลางแจ้ง
กึ่งกลางแจ้ง
ครับ
เฮาไอ้มีดอกอยู่ข้างนอกบ่
ดอก
อ่าดอกจักดอกหนึ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ไหมหา เออหาเขาอยากได้จั่งซี้
โอ้ย บ่บ่บ่ท่านเอามาส่งอยู่นะครับดอกสเปรย์มัน
เด้ โอ้บ่มีก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ประมาณนี้ครับใช่ล่ะชื่อทีมงานนี่ บี เอ็ม พี ตอนนี้รถจอดอยู่สกลนคร มามาจากกรุงเทพนะ
ครับอยู่สมุทรปราการล่ะมาได้
อ่า
สี่ห้าเดือน
คือเอามาพี่
มาอยู่บ้านแล้วได้ครับ
ย้ายมาแล้ว
ครับ
อ่า
ตะกี้กับเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการล่ะ
อ๋อ
สิบเอ็ดปีแล้วอยู่หั่น
เฮ็ดงานสิบเอ็ดปีได้ของเล่นแบบนี้
แต่วันนี้เฮ็ดได้มันมักเนาะ
กับกับจอดอยู่หน้าร้านอีก
ครับ
สองคัน
หลายหลายคันอยู่รถจอดทิมไว้หลายบ่อน
โอ้
ชอบมองชอบสิ่งชอบลิงชอบลวง คุยกันนานจองตะวันแทบใจล้นสวง สองสองสองห้านั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามากมาย เชื่อใจและเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนดีดินฟ้าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอใยดีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แทำอะไรก็ได้ ถ้าคนที่แต่งงานกับน้อง ถ้าคนที่แต่งงานกับน้องใจคุณคงน้องไม่บดเลยพี่ชาย โอ้ยได้แฟนนังหักอายก็ใส่อักแห่คือดินหักแม่คือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือประสงค์สะใจนังเลยพี่มีเป็นหกสาวคนกระสร้างเสียวให้เราเสียวอายแสดงหักอายแล้วใส่บ่ขัดคุณใส่กลางวันกลางคืนก็ใส่หรือสิให้นางหาเลี้ยงพี่ยอมทุกยิกจูจีเชิญใส่พี่จ้า หากเนื้อมากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายน้ำก็บ่ว่า ให้ปีนหลังใส่หน้าผากระโดดลงมาพื้นดินก็เอา ใส่เขา ดังกับบัวน้องก็จะเข้า ใส่ เขาคำเพื่อเงาคำน้องก็จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสาทุกคำทุกเช้าพอรักพี่ก็ยอม
โอ้เป็นหัวสั้นวะเป็นได้พี่เป็นได้เป็นได้ หัวสั้นเลยเนี่ย
ยอดครับ
สุดยอดแล้ว
ยอดเลย
เออ นี่นี่นี่สัมผัสผู้นี้ครับผู้นี้ครับเอ้ยเนี่ยพูด เป็นได้มันมันต่างกันยังไงครับต่างกันยังไงนะครับ
แท้ของแท้ รถมาเอง
ดัง
ลูกเบียดมันใหญ่กว่าเก่าครับ เสียงกลางคม
หนึ่ง หนึ่งลูกเบสใหญ่กว่าเก่า
ครับ
สะเทือนแท้สะเทือนแท้มัน
สองเสียงกลางคมขึ้น
คม
อ่า
ครับ
บ่บ่หนวกหูกันวะครับ
บ่บ่บ่
แม่นครับ
ฟังฟังง่าย
อืม
ฟังง่าย
ครับ
เอ้ย
แห้งอีหลีว่ะบัดนี้
ดังโอ้ยหัวสั้นนี่เบียดดังแห้งเลย เห็นว่าบ่กล้าเปิดต่อเลยอะนี่ดังแห้งดีครับคันนี้ นี่ครับ โอ้ เบียดสามสิบสองดอกเดี๋ยวเฮา นี่นะผมขอรอบหน้าผมขอสี่ดอกบนได้ครับเป็นมิดโล
อ่า
ครับ
อ่า รับรองแห้งก็นี่อีก เละแห้งก็นี่อีก โอเคครับ สุดยอดเลยครับรถแห่ยังครับรถเขาเอิ้นรถแห่ป่ะนี่
บ่บ่แม่น
เขาไม่ได้เอิ้นรถแห่
เปิดกินเหล้าซื่อ
เขาให้รถเปิดกินแล้ว
เออเป็นมักม่วนครับ
โอ้
เออ
สายม่วนครับสายมักม่วนครับ
อย่า
งานฟรีก็ไป
อย่าให้แหลมมันขาดเท่านั้นแหละมันขาดทุน
งานการฟรีไปส่ง
เดี๋ยว
<laughs>
อ๋อโอเคเดี๋ยวต่อไปนี้แหลมสิบ่ขาดเดี๋ยวผมมีให้
มันพลาดซื่อๆมันพลาดซื่อ
บ่ขาดบ่ขาด
ไม่นี่เอาแบบ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
เอาไอ้ไอ้ไอ้ต่อไม่เห็นนะ ต่อไม่เห็นนะเดี๋ยวเราลองไม่แล้วก็จบงานเลยบัดนี้ เดี๋ยวผมเฮ็ดแหลมกัน